ลุยต่อกันไปเลยกับต้นที่ 62 63 64 และ 65 และถ้าใครดูซีรีส์นี้มาถึงตรงนี้ ไม่ต้องงงไปย้อนดูได้ว่าผมตัดมายังไงจนมาถึงต้นนี้ ไปลุยเลย ฝนก็ตกแล้วเราก็ตัดระวัง ทำงานกลางฝน มันไม่ไปละสิมันไปทางอื่น ลงเลยครับทีนี้ ตัดทางนี้ลงทางคนแน่ แบตเหลือ1 ขีดใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ระวังละกัน เอาตรงนี้นี่หน่อยดีกว่า เสร็จละ65ผมตัดต่อเนื่องมาจนถึงต้นที่65ตอนนี้ แบตเตอรี่ เหลือ1 ขีด โซ่ก็ยังคมดียังไม่ต้องเปลี่ยนบาร์ปกติ น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็ยังเต็ม ตัดต่อเลย